วันนี้เรามาวัดถ้ำบอนกันนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ตอนนี้ อนุพงศ์กำลังเดินลงมา พี่ลีกำลังเดินลงมา พี่อ๋ออยู่ไหน นู่นพี่อ๋อ บรรยากาศรอบๆวัดถ้ำบอนนะคะ วันนี้เราก็มาถึงวัดถ้ำบอนกันแล้ว อันนั้นเป็นน้ำตกวัดถ้ำบอนนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่หน้าผา เราเดินลงไปดูน้ำตกก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตกจำลอง ตอนนั้นเป็นน้ำตกจริงๆนะคะ ที่น้ำไหลมาจาก คุณภูนะคะ สวยงามมาก ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ เขาเอิ้นหยังนั่นไก่ วัด <laughs> ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะคะ สะพานไม้ นี่ก็จะเป็นน้ำตก ตรงนั้นก็จะเป็นที่สักการะบูชา นะคะ จบรีวิวค่ะ